มึงอะไม่เอาอะไรเลยเหี้ยช็อตเมื่อกี้มึงเข้าไปทำควยอะไรกูถามหน่อยโอ้ ทีมตายจะหมดแล้วเหลือสองคนแพนด้ากับแครี่ ตัวเองเข้าไปอ่ะเข้าไปทำไม
ไอ้เหี้ยมีการด่ากันเกิดขึ้น
ว่าทีมเพื่อ
โอ้ยนอนดาวกูจะตายกูเนี่ยกูจะตกคอมเราไอ้เหี้ย
หลังกดกับเพื่อนภาษาเพื่อน
ถอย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากัน กูต้องอยู่ยืนประกบแครี่เลย
มึงฆ่าเยอะดิมึงลัคกี้ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวน้อยๆแหละมึงขนาด
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
มึงเข้าไปล้วงดิแน่จริงอะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเออเดี๋ยวพาชนะใจเย็นเพื่อน
เลยโวยแม่งเลย
จะมาว่าทีมทำไมก็เล่นไปดิ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน กูตายแล้วเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน
ถอยได้อยู่
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนอย่าด่ากันเดี๋ยวเราเราปกป้องเอง
ไม่มีใครตามกูเลยเมื่อกี้เกือบได้หมดแล้วเพื่อน
กูกลับบ้านอยู่เพื่อน กูบอกถอยตั้งนานแล้วเพื่อน
เออโทษทีเฮียลูกพระเจ้าตากว่ะ
ยังไม่มีล้างนะเพื่อนโอเค ดูงานอยู่ มันไม่เอาดาร์กว่ะ แครี่เดินกับกูดิ กูยังไม่ทิ้งมึงแล้วกูทิ้งมึงหลายหลายครั้งแล้ว มาเดินด้วยกันเลย
เห็นแม่งเลยเห็นว่าพวกมันอยู่สองอ่ะพวกมันมีแค่สามใส่เลย
แต่เลยป่ะเพื่อน จังหวะนี้เพื่อนเราเอาแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมันดักกูเพื่อน มึงโดดอะไรของมึงกับแพนด้าโอ้ เรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันมีสองเอ้ยมันมีแค่สามเองไม่มีใครตามกูเลยว่าแกกูเข้าสุดจัดอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยกูก็เปิดให้สุดแล้วนะเพื่อน
กูไม่ได้ว่ามึงกูว่าคนอื่นไอ้เหี้ยไม่มีใครตามไง
เอาเหรอโอเคโอเคเพื่อนขอโทษเพื่อน
เอ๊ะตามได้ไงเพนโอ้โห เพน โอ้ ท้อว่ะ
แต่ท้อเพื่อนยัง
ตามนั้นแหละไอ้เหี้ยกูก็เห็นเนี่ย
เพน ไม่ไม่มีไม่มี skill เฮ้ย
เคี้ยวจะตายว่ะ อ่าฮ่าหายไปแล้วกูคอมกู
กี่วิอ่ะเก้า
เอาพี่เอาพี่
เก้าวิทันอยู่
ซัดกันแล้วเพื่อนมาซัดกันแล้ว
<laughs>
จะชนะอยู่ดีแม่งจะแพ้เฉยเลยโคตรงง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโอ้ ทาชิอยู่ล่าง
ใจเย็นนะเพื่อนปะ ปะปะ
ถึงไหมถึงเอ้ยเอาว่ะมาว่ะ
เอาวะเอาเรื่องจัดวะ
เอาว่ะ
กูบอกอยู่ว่ากูลูกพระเจ้าตาก
ถ้า แต่ถ้าตายแต่แต่ถ้ามึงยี่ตายจะเป็นอีกคำหนึ่งนะจะไม่ได้จะไม่ได้ได้แล้ว
เอ้ยมันมาแล้วนะถอยไปดิมันมาแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ ไอ้เหี้ย
เอาดิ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 
แล้วมันเอากูด้วยไอ้เหี้ย
สวยอย่างนั้นแหละเพื่อนเออเราทำดีแล้วไม่เป็นไร
บอกอยู่กูลูกพระเจ้าตาก
อืมกูลูกพระเจ้าสิงกูลูกพระเจ้าสิงเพื่อน
นี่
กูโหดบ้างดิเพื่อนชมชมกูด้วยนะเออถ้ากูไม่อยู่เมื่อกี้ฆ่ากันไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
จบได้ปะ คลิปคลิปไม่มี
เดี๋ยวได้นะถ้า carry ยืนเนี่ย carry อย่าเพิ่งเดินตามไม่ทัน
รวมรวมมันจบแน่นอน เพนมันไม่อยู่อ่ะ damage หนักๆมันก็เพนอ่ะ
แต่มันจะเกิดแล้วนะ
กูว่า
โอ้โหเฮียวะ เอาเฮียนี่ก่อนแพ้ได้ โอ้ตายเลยกู
แต่หมด
ไม่หมดครับผม ผมลูกพระเจ้าสิงห์ผมไม่อยากหมดฟันที่เพื่อนเอออย่างนั้นแหละสวยจัดไป ทำให้เยอะแล้ว เอาอีกตัวได้นะ
แคดดี้มันตามอยู่อ่ะเห็นมันอ่ะ โอ้ยทาชิ เฮ้ยทาชิมันตี carry ฆ่ามันสวย
carry
เฮ้ยมันเหลือคนเดียว
กูบอกอยู่กูลูกพระเจ้าตาก กูไม่ชอบเสียเลยเจ้าเพื่อนกูไม่แบบโหดจัดอ่ะอืม
เอออย่ากดไลค์ให้เลยจบเกมอ่ะอย่ากดไลค์ให้เลย เอ๊ะตามได้ไงเพนโอ้โห เพนโอ้ ท้อว่ะเอออย่ากดไลค์ให้เลยจบเกมอ่ะอย่ากดไลค์ให้เลย
เอา carry ไปตีป้อมดิเอามึงไปไหนเนี่ยเอ้ย
ยิงคลิปก่อนก่อนจะตีป้อมน่ะยิงคลิปช่วยกูหน่อยเออยิงคลิปช่วยกู
เฮ้ยมันจบได้นะเอ้ยเพื่อน
ก็เอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูเดินเข้าป้อมทำไมเนี่ย
จับมันดิจับมันดิเออจบได้เพื่อนไปจบไปเฮ้ย
อุ้ยเออโอ้มันมีเกิดมันมีเกิด
ฝากติดตามเพจด้วยนะฝากติดตามเพจฝากติดตามเพจด้วยนะก่อนจบนะฝากติดตามเพจด้วยกำลัง stream อยู่เพื่อนอ่ะด่ากันเละแล้วอืมคนรู้กันหมดแล้วแหละไป
ชื่ออะไรก็ไม่บอกจะไปกดติดตามยังไงครับพี่
มาทุกคนมาใครอยากเล่นด้วยมา <coughs> ว่างแล้วหนึ่งกดคนเดียวนานแล้วเนี่ย
เอ้ยอย่า